กลับมาพบกับ Dtell นะครับ งานออกแบบที่ดีมีไว้บอกต่อนะครับ เราจะพาพบบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ เป็นตัวอย่างการออกแบบที่จะบอกคุณว่าในการวางแผนหรือว่าวางผังบ้านสักหลังเนี่ยครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องวางได้แค่แบบสองแบบ หรือว่าคนอื่นเขาวางกันแบบนี้ เราจะต้องวางตามเขา โดยบ้านหลังนี้ครับออกแบบโดย POAR นะครับ เป็นบ้านหลังขนาดเล็กที่จังหวัดสุรินทร์เป็นการทดลองเพื่อหา planning ใหม่ๆ เพื่อหา solution ใหม่ๆ ในการสร้างบ้านในพื้นที่ที่มันค่อนข้างจำกัด เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับทั้งสองดีไซเนอร์กันนะครับ ว่าเขามีแนวคิดยังไง ไปชมครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับทั้งคู่แล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ได้ก็เออมาคุยสบายๆแล้วกันเนอะจริงๆก็อยากให้ อยากให้มาแชร์มากกว่าว่าแบบเออหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง เออหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ เออคิดว่ามันมันเรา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 ใส่อะไรลงไปในบ้านหลังนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ ได้ซึ่งจริงๆตอนนี้อ่าทั้งทั้งพี่โจและนิมก็น่าจะเตรียมสไลด์มาเนาะจริงๆอาจจะให้ลองเล่าเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมมีคำถาม ก็จะถามเพิ่มเติม ได้เลยครับเชิญเลยครับ
มันเป็นบ้านที่จังหวัดสุรินทร์น่ะนะคะเผอิญลูกค้าเนี่ยเหมือนก็คงเจอเราตามโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ครับ อืมอืม
แล้วก็เขาก็เลยติดต่อมา ทีนี้พอมันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็ เหมือนคุยพวก requirement อะไรคร่าวๆ แล้วก็ แล้วก็ไปดู site ซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะ
ครับ
พี่โจ้เป็นคนไป site เราก็ไปเจอลูกค้า แล้วก็ เหมือน เหมือนมาเล่าคร่าวๆ เหมือนเราก็มา brief กันคร่าวๆว่าโปรเจกต์เนี้ยมันก็เหมือนบ้านที่อยู่ในเหมือนโซนชุมชน
อืม
แล้วก็ที่ค่อนข้างแคบ แล้วก็ข้างๆบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนบ้านสองชั้นบ้านชั้นเดียวก็เป็นเหมือน community ต่างจังหวัดทั่วไป
ครับ
เออเราก็เลยเริ่มจากจากธรรมดาเวลาเราทำบ้านเนี่ยเราก็ ออฟฟิศเราเสนอเป็น scheme อะค่ะ ก็คือเราก็ทำอะไรที่แบบ
อืม
เหมือน เหมือน เหมือนทั่วไป ด้วย แล้วก็
อืม
แบบที่เราอยาก explore ด้วยมันก็จะมีธรรมดาเป็นสามแบบนะคะเดี๋ยวเปิดสไลด์ดู
อืมอืม อืม
อันนี้ก็คือเป็นไซส์ก็จะเห็นว่ามันเป็นเส้นเส้นยาวๆหน้ากว้าง ลึกประมาณสามสิบ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยที่ตอนนั้นสรุปกันมาได้เนี่ยทำ tabulation ประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตร
อืม
คือมันเป็นที่ที่เหมือนเดิมอ่ะเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วเขาก็ทุบบ้านเก่าทิ้ง ก็สร้างบนที่เดิม
อืม อืม ด้วยด้วยพื้นที่ขนาดไซส์มันประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนไปไซต์พื้นที่
ที่มันแปดสิบวาครับ
ตัว แปดสิบวาเองเนาะโอเค อ่าฮะ
แปดสิบตารางวาหน้า มันจะมีสองหน้าครับหน้า หน้าด้านทิศเหนือเนี่ยจะกว้างประมาณสิบสองเมตรแล้วก็หน้าด้านทิศใต้เนี่ยจะกว้างเก้าเมตร
อืมอืม
แล้วก็ข้างบ้านก็คือสร้างชิด ชิดรั้วหมดเลย
อืมอืม โอเคครับ
ก็ค่อนข้าง ข้างแน่น
อันนี้ก็เป็น scheme ที่เราเสนอลูกค้านะคะ อันแรกมันก็จะเป็นเหมือน เส้นก๋วยเตี๋ยวยาวๆ เอาโปรแกรมมาเรียงกัน
อืมอืม
อันที่สองเนี่ยเป็นการ เสนอว่า เราทำ private court ตรงกลางไหม กับอันที่สามเนี่ย ซึ่งซึ่งเป็นอันที่สุดท้ายแล้วลูกค้า เลือกที่จะให้เราพัฒนาต่อเนี่ยก็คือ
อืม
การที่เรา เหมือนมันก็เริ่มจากการเอาห้องมาเรียงกันเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม
แต่เรา ลองเรียง ในแบบนี้เพื่อเพื่อที่สิ่งที่เราโฟกัสในแบบนี้ก็คือ ไอระยะห่างจากเพื่อนบ้านแล้วการสร้างสร้างคอร์ดหรือมุมมองของแต่ละห้อง ถ้าถ้าอย่าง
อืม
scheme หนึ่งเนี่ยมันก็จริงๆมันก็เป็น typical ที่เป็น linear แล้วก็ได้สวนยาวๆแต่มันแคบ แล้วก็ ความความ ความน่าสนใจของคอร์ดเนี่ยมัน มัน อย่างตอนที่ทำรู้สึกว่ามันมันมัน
อืม
มัน explore อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืมอืม
อย่างที่สองเนี่ยมันก็เออมีมีอะไรมากขึ้น ส่วนอันอันที่สามเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออน่าจะลอง
อืม
pitch ลูกค้าดูว่าว่าเขาเขาเห็นพ้องกับเราไหม
อืม
เพราะว่าเขาก็เป็นคน local เขาก็รู้จักเพื่อนบ้านดี แล้วก็
อืม
ด้วยด้วยความที่ requirement มัน สี่ร้อย ตารางเมตรเนี่ย เดิมมันสองชั้นมันมันแพ็คไม่ค่อยไหวแล้ว เราก็ต้องดีดเป็นเป็นบ้านสามชั้น
อืม
พอบ้านสามชั้นด้วยด้วยด้วยการจัดเตียงห้องแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้แมสตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ดูเป็น เป็นเหมือนก้อนอะไรขนาดใหญ่
อืมอืมอืม
ที่ที่ไปสร้างในในในบริบทตรงนั้นด้วย
อืม
ก็จะมีการคำนึงถึงเรื่องพวกกฎหมายพวก setback ต่างๆเนี่ยค่ะ พอเราเอียงปุ๊บ มันก็คือการเปิดช่องเปิดอะไรเงี้ย มันก็จะ
อืม
ก็จะแก้ปัญหาตรงนั้นไปด้วย
อืม อันนี้พอพอเวลาแบบไปเสนอ scheme ลูกค้ามันออกมาสามแบบแบบนี้ครับลูกค้าเลือกเลือกเลือกแบบสามทันทีเลยหรือเปล่าครับหรือว่าระหว่างทางมันแบบ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วแบบเออผมผมเพราะว่าโดยส่วนตัวผมแอบรู้สึกว่าเจ้าของบ้านน่าจะแบบสิ่งที่ไม่คุ้นที่สุดน่าจะเป็นข้อสาม ซึ่งทำไมแต่ว่าก็สงสัยว่าทำไมเออทำไมเขายอมมาที่ข้อสามได้ระหว่างทางมันเป็นไงบ้าง
จริงตอนที่ดูแบบอะครับเขาก็ เขาเขาบอกเออแบบสามนี่เอาเก็บไปก่อนเลย
<laughs>
เออเออนั่นน่ะสิ
เขาบอกไม่ไม่มีทางได้สร้างแน่นอนแบบนี้เพราะว่ามันประหลาดมาก
อืมอืม อืมอืมอืม
ครับแล้วก็คือเขาก็ถามเขาถามมาแล้วแล้วคุณโจ้ทำมาทำไม
<laughs> เออ
ก็คือจริงๆเรา เรามองว่าแบบสามเนี่ยมัน โอเคมันอาจจะดูประหลาดจากภายนอกแต่คือจริงๆแล้วมัน มันคือบ้านที่ที่ใกล้เคียงกับ กับบ้านปัจจุบันของเขามากที่สุดบ้านเดิมนะครับเพราะว่า
อืม อืมอืม
ก็คือมีบันไดอยู่ตรงกลางขึ้น ไปก็แจกเป็นห้องสองห้องเนี่ยคือข้างในมันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา
อืมอืม อืม
แล้วก็ก็คือห้องแต่ละห้องมันก็ไม่ต้องเดินไกลจากกันคือรู้สึกว่ามัน มันใกล้เคียงกับบ้านที่คนไทยคุ้นเคยมากกว่า
อืม
แล้วก็อีกอย่างนึงคือถ้าเป็นแบบที่หนึ่งเนี่ย แบบที่หนึ่งเวลาเปิดหน้าต่างไปคือเรามีต้นไม้ก็จริงแต่เรามี background เป็นบ้านคนอื่น แต่แต่ขอร์ดสามเหลี่ยมเนี่ยมันมองเข้ามาเนี่ยโอเคมันเห็นบ้านคนอื่นครึ่งหนึ่งแต่มันก็เห็น บ้านของตัวเองอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
มันก็คือรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ ยังไงดีไม่ได้เปิด
อืม
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่ได้ไม่ได้เปิดออกไปขนาดนั้นเออไม่ได้
Expose ขนาด
อืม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 
expose ขนาดนั้น ครับ
อืม
ก็บอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราเรา เราไม่มีความมั่นใจเลยเพราะเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนด้วยแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อืม อืม
สเปซภายในบ้านน่ะ เป็นเป็นสเปซบ้านธรรมดาครับ
อืมอืม
นอกบ้านน่ะก็ ก็แปลกแต่ก็ก็คงชินมั้งดูไปแป๊บหนึ่งนี่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็สุดท้ายเขาก็เขาก็เอาไปคิดแล้วก็กลับมาบอกเออผม ผมอยากได้แบบ ที่คนอื่นเขาไม่ทำกันเขาบอก
เออเออเออ
แบบ
เออแปลว่าแปลว่าลูกค้าก็น่าจะมีความแบบเออ เขาเรียกว่าอะไรเปิดกว้างแล้วก็แบบมีมีความคิดที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากทดลองหรือว่าคือเปิดกว้างกับความคิดใหม่ๆประมาณหนึ่งเนาะอืม โอเค เชิญเชิญเล่าต่อเลยครับ
มันก็เรื่องลม
อืม
ก็คือแบบสามเนี่ยค่ะเราอันนี้มันก็เหมือนเป็นพวกไดแกรมที่เราเอาไปให้ลูกค้าดูเหมือนกันว่าเออถ้าแบบหนึ่งลมมันจะเข้า ได้ทางเดียวแต่ว่าแบบสามเนี่ยมันจะมีข้อดีคือแต่ละห้องมันก็มี cross ventilation ได้ได้ได้ด้วยทุกห้องเนี่ย
อืม อันนี้ทิศของของที่ดินหรือว่าตัวบ้านมันไปทางไหนนะฮะ
บนทิศเลยนะ
หมุนตาย
ข้างบนทิศใต้ข้างล่างทิศเหนือ
อ๋อ อืมอืมอืม โอเค
อันนี้ก็คือวางอันนี้คือแปลนที่มันอยู่บนไซต์จริง ถ้าตรงลูกศรเห็นปะ เห็นลูกศร
เห็นเห็น
ตรงนี้ก็คือเป็นคลองชลประทานนะคะแล้วก็ ด้านหน้าบ้านจริงๆอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าไหนจะเรียกว่าหน้าบ้านแต่ว่าอันนี้คือที่จอดรถอยู่ด้านนี้ส่วนด้านก็คือ
อืม
เป็นทิศที่จริงๆเขาก็จอดรถได้มันก็จริงๆเหมือนเหมือนมีสองโอเหมือนสองทางเข้าได้ทั้งคู่
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
นี่เป็นเป็นเป็น final ค่ะ ก็คือข้าง เข้ามาเป็นที่จอดรถสามคัน แล้วก็ถ้าดูเนี่ยในในเชิง planning ห้อง ขนาดทั้งหมดเนี่ยก็ก็ค่อนข้างทั่วไป แต่ ว่าแต่ว่าที่นิ้มมองว่า พอเราเอามาจัดเรียงในลักษณะอย่างเงี้ย นอกจากที่เราได้คอร์ดสามเหลี่ยมภายนอกแล้วอ่ะ มันจะมีความ ต่อเนื่องทางสายตาเหมือนบ้านที่มันเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่ที่มันมองทะลุเห็นกัน แต่มันยังมีความเป็น pocket ส่วนมุมสามเหลี่ยมเนี่ยที่สมมติเราหลบไปนิดนึงเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือน มี corner ที่มี privacy
อืมอืม
ในในเชิงเวลาสมมติไป
อืม
site เวลาไปไปดูบ้านเขาเนี่ยก็คือเออรู้สึกโล่งนะ แต่แต่มันก็จะมีความก้ำกึ่งในเชิง ในเชิง การเกิดมุมต่างๆขึ้นมา
อืมอืม
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดในชั้นหนึ่งเพราะชั้นหนึ่งมันเป็นเหมือน open floor plan พอพอดีดขึ้นไปชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นห้องห้องนอนหลักอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็เป็นห้อง ห้องอเนกประสงค์ ซึ่งก็เป็นห้องดูทีวีห้องลูกทำการบ้าน
อืม
บันไดที่มันอยู่ตรงเหมือน เป็นคอกลางของบ้านเนี่ยก็ชูดขึ้นไปชั้นสามก็เป็นห้องนอนสองห้องนอนสำหรับลูก แล้วพอมัน stack กันเหมือน shift ไปมาเนี่ยค่ะ บ้านเนี้ยมันก็จะเกิดเป็นเอ่อ terrace balcony ขนาดใหญ่ สำหรับห้องนอนห้องนอน master ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชั้นบนสำหรับห้องนอนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็
อืม
จะมีกระจายทั่วทั่วทุกชั้นเนี่ยค่ะ
อืมอืม คือจริงๆถ้ามองมองมองเร็วๆที่มันมีแบบความซิกแซกแต่ว่าใน planning จริงๆของมันก็คือเป็นห้องสี่เหลี่ยมนี่แหละแต่ว่าคือพื้นที่ฟังก์ชันที่ใช้งานจริงๆก็เป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่ามีแค่บางส่วนที่มันแบบเป็นสามเหลี่ยมหรืออะไรก็แล้วแต่ ครับ
ใช่
อืม
มันก็เลยมันมันมันพออธิบายลูกค้าลูกค้าก็เลย พอมัน develop plan ไป
อืมอืมอืม
พัฒนาไปเนี่ยค่ะเขาก็ค่อนข้างโอเค เพราะว่ามัน
อืม
ในเชิงฟังก์ชันมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะ
อืม
แต่ว่ามันก็มี มุมที่ที่ เขาก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากกว่าบ้านทั่วไปเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืมอืม ใช่ครับ
นี่ก็เป็นโมเดลเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าถ้าถ้ารูปขวาก็จะเห็นว่าเออ terrace ของแต่ละห้องอ่ะ มันมันก็มีความเชื่อมโยงกันในเชิง เหมือนนี่มันก็รู้สึกว่าถ้าลูกอยู่ชั้นสามแล้วมองมาคุยกับพ่อชั้นสองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ในเชิงว่าถึงถึงในบ้านเนี่ยคุณอยู่คนละปีก เชื่อมโดยบันไดแต่ว่าพอพอมาใช้ space outdoor เนี่ยมันก็ มองเห็นการคุยกันได้ เป็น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 อีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่า บ้านเนี่ยสร้างขึ้นมาสร้างสร้างหรือว่า เออ เหมือน open ให้มันเกิดขึ้นได้
อืมอืมอืม
นี่ก็ เป็นภาพที่เรา present แรกๆเลยให้ให้ลูกค้าดูอย่างภาพขวาก็คือ space ที่ว่าเออเข้าบ้านไปเนี่ย คุณก็มองเห็นถึงหลังบ้านเลย มันมันก็มีความโล่งใน grid สาม สามจุดห้าคูณสามจุดห้า
อืม
มันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแคบหรือทึบ อันนี้จากฝั่งคลองประปา เราก็ช่วยเลือกต้นไม้ลงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าต้นไม้ไหนเออต้นใหญ่เหมาะกับ space กว้างหรือต้นไม้ไหนที่มันเหมาะกับคอร์ดเออสามเหลี่ยม ซึ่งพอไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยถ้าธรรมดาถ้าทำ linear มันก็อาจจะได้แค่ ความกว้างสองเมตร setback จากข้างบ้าน
อืมอืม
แต่พออันนี้เรา
อืม
เราทำให้มันบุ๋มเข้ามา มันก็จะเลือกต้นไม้ได้ใหญ่ขึ้นต้นไม้มันก็มี
อืม
space ให้โตมากขึ้น
อืม เหมือนได้พื้นที่ space open space ที่แบบเต็มน้ำเต็มเนื้อมากขึ้นอืม
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าถ้าอย่างซ้ายมือก็จะเห็นว่าระยะเรากับเพื่อนบ้านเนี่ย มันก็จะมีตรงที่ชิด แบบหนึ่งเมตรแค่เดินได้แต่กับ
อืมอืม อืม
space ที่มันบุ๋มเข้ามาที่เหมือน เป็นเหมือน มองว่าเป็น breathing room ของคนข้างใน
pocket อืมอืม อืม
คือคือในในตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าห้องเนี่ย การใช้สอยฟังก์ชันเหมือนเดิม แต่ว่ามุมมองเนี่ยที่มองว่าด้วยด้วยการที่มันเอียงกับเพื่อนบ้านด้วยเนี่ย มันทำให้นอกจากที่พี่โจบอกว่ามันหลบมุมมองเนี่ย มัน
อืม
มันทำให้เราไม่ไม่ไม่ confront กับเขา
อืมอืมอืม
นอกจากต้นไม้แล้ว แต่มันด้วยความเอียง มันก็ช่วยให้
อืม
ช่วยให้ภายในเนี่ย น่าจะรู้สึก เหมือนอิสระหรือว่าแบบ
อืมอืม
ไม่ไม่ไม่แน่นเท่ากับการที่เรา
อืมอืม
ปะทะเขาเต็มๆ
อืมอืม
มันก็เป็นพวกมุมมองจากคอร์ดแต่ละคอร์ดนะคะ การลงต้นไม้
แต่ในพื้นที่พื้นที่ไซต์เดิมนี่มีมีต้นไม้บ้างไหมครับ
ไม่มีไม่มีเลยเนาะ
ไม่มี
มีไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยเนาะ
เขาสร้างเต็มมาใช่ไหมแถว
สร้างใช่สร้างเต็มพื้นที่เหมือนกัน
อย่างนี้ก็ต้นต้นใหญ่เหมือนกันเนาะที่เอามาลงใหม่ใช่ไหม
เอาไปลงเนี่ยมันเหมือนมันก็โตขึ้นนะคะ
อืมอืม
ตอนไปลงมันก็ประมาณสองชั้น ขวามือเป็นต้นปี
อืม
ก็ลงแล้วมันก็โตขึ้น เราก็เลือกต้นที่ไม่บานมากต้นบานมากอย่างหลังบ้านใช้จิกน้ำเนี่ยค่ะก็โตถ้าต้นไหนสเปซไหนเยอะเราก็เลือกต้นที่มันพุ่มมันกว้างขึ้น
อืมอืม อืม
ก็พยายามปลูกต้นที่แบบมีกลิ่นหอมๆใกล้ๆระเบียง
อืม
มีดอกอะไรอย่างเงี้ย ขวามือก็เป็นทางเข้าบ้านแล้วก็ทางเดินไปหลังบ้าน
อืมอืม
คือพอ planning มันมันลงเป็นอย่างนี้มันก็จะเกิด element พวกสามเหลี่ยมเยอะแบบเสาอย่างเงี้ยก็คือเราก็ ทำให้มันสอดคล้องกับดีไซน์ไปเลยแบบว่าปาดให้มันเห็นเป็นสามเหลี่ยมชัดๆไม่ไม่ได้ต้องเป็นเสาสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
นี่ก็เป็นตัวคอร์ดหน้าบ้าน ที่จอดรถ ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าต่างจังหวัดก็ไม่ไม่ค่อยได้ปิดประตูก็คือเปิดโล่งไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดอันนี้ก็เป็นประตู ประตูม้วน ก็คือปิดแค่ช่วงกลางคืนกลางวันก็เปิดโล่งไปเลย
อืม
ก็จะมีทางเข้าจริงๆก็คือทางเข้าคนก็จะอยู่ อยู่ในหลังพวกตู้เนี่ยตู้ทั้งหมดก็คือฟังก์ชันทั่วไปมีที่เก็บของอะไรต่างๆในโรงจอดรถแล้วก็มีที่ใส่รองเท้าทั่วไปค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสเปซห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวชั้นหนึ่ง นี่ก็คือมอง ไปทางหลังบ้านเป็นคลองชลประทาน
อืมอืมพอพอมาอยู่ข้างในแล้วมองออกไปมันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรคือไม่เห็นเห็นเพื่อนบ้านก็จริงแต่ว่าเห็นเฉียงเฉียงนะมันจะให้ความรู้สึกอีกแบบนึงเนาะ
ห้องครัว เออมีฟังก์ชันทั่วไปครัวครัวในบ้านครัวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหลังนี้เสร็จเสร็จมานานหรือยังอะครับเขาเขาอยู่
นี้ยังไม่ได้เข้าอยู่กำลัง
<laughs> กำลังเข้าค่ะ
เรายังใช่ไหมฮะอ๋อ
ก็ touch up อยู่เลือกเลือกเติม เออช่วยเลือกเฟอร์ อะไรนิดๆหน่อยๆกันอยู่อะค่ะ
อืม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 
ลงเฟอร์เสร็จแล้วก็เหลือแค่แบบติดราวตากผ้าอะไรประมาณนี้
อืม แล้วแล้ว interior เป็นไงบ้างครับอาจจะให้เล่าส่วนส่วนที่เป็นการ decorate หรือว่าหรือว่าการ interior ข้างในอะไรเงี้ยครับ
เดีย
จริงๆน่าจะเป็นสไตล์ของพลอยเลยนะ <laughs> คือแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ก็คือเท่าที่จำเป็นประมาณนั้น
ใช่ใช่ ก็ ใช่ค่ะก็ใส่ตู้ใส่อะไร
อืมอืมอืม
ตามฟังก์ชันเลย
อืมอืม
คือคือเวลาเราคุยกับลูกค้า เราก็จะเราก็บอกว่าเราก็ทำ interior ให้นะแต่ว่า interior เรามันก็คือเนี่ยเราก็ดู งานพวก built-in ให้อย่างครัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ช่วยออกแบบ
อืม
ให้ลงฟังก์ชันให้เรียบร้อยการทำตู้เสื้อผ้า เพราะส่วนส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็ไม่ได้ไม่ได้เน้น decorate เท่าไหร่อยู่แล้วที่มาหาเราก็
อืม
เน้นงานฟังก์ชันแล้วก็พวกอย่างอื่นก็จะเป็น loose fur ซะส่วนใหญ่
อืม
บางห้องตอนแรกก็ออกแบบไว้เป็นฟังก์ชันหนึ่งเสร็จแล้วพอ
อืม
พอมันสร้างอะไรเงี้ยลูกค้าก็
อืม
มีเปลี่ยนฟังก์ชันบ้าง
ครับ
เช่นอย่างห้องนี้จริงๆมันก็ ก็เป็น เหมือนจริงๆซ้ายมือเนี่ยมันไม่ได้เป็นห้องโดยซ้ำอะค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเหมือนตู้เสื้อผ้า รู้สึกว่าแบบ ที่ใส่เสื้อผ้าไม่พอก็เลยมัน
อืมก็เลยบิวเพิ่ม
ก็ก่อห้องไปแล้วมันก็จะเกิดเป็นมุมสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ขึ้นมาแต่ว่ามันก็นี่มันมันก็ยังใช้งานได้แล้วมันก็ให้แบบ
อืม อืม อืม
แสงก็โอเคดูดูน่าสนใจดีแต่ว่าเขาก็มีสเปซใช้สอยเพียงพอกับ กับกับบ้านหลังนี้ซึ่งจริงๆ priority เราก็คือ อยากให้ลูกค้าแบบตอบฟังก์ชันให้ได้ด้วย
อืมครับ
อันนี้ space บันได ก็เหมือนที่พี่โจอธิบายง่ายๆก็คือบันไดขึ้นมาแจกไปซ้ายขวาห้องหนึ่งห้องสองแค่นี้แหละค่ะ
อืม
แต่ละชั้นมีสองห้อง ห้องนอน ซึ่งเราก็จะพยายามเจาะหน้าต่าง เยอะนิดนึงเพราะเราอยากให้แบบนั่งทั้งทั้งทั้งเชิงมุมมองและเชิง ventilation นี่เป็นห้องแต่งตัวของห้อง master ก็ห้องน้ำ ก็เป็น landscape หลังบ้าน ค่ะก็น่าจะประมาณนี้เจ้าของ
ใช่
ใช้เองด้วย เออ ได้งั้นงั้นถ้าสมมติถ้าให้พูดถึงบ้านหลังเนี้ยนะครับคิดคิดว่าสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดของการได้มีโอกาสดีไซน์บ้านหลังนี้ได้ทำงานกับ owner เจ้านี้คือ คืออะไรครับ หรือความท้าทายก็ได้
คืองานต่างจังหวัดมันก็ท้าทายระดับหนึ่งโดยที่เราไปไซต์ได้ไม่บ่อย
อืม อ๋ออ่าฮะ
แต่ว่าแต่ว่า ผู้รับเหมาค่อนข้างดีค่ะก็คือ
อืม
เป็นว่าคือก็คือเราก็คุยไลน์กันตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วเขาเขาไม่แน่ใจอันไหนเนี่ยเขาก็จะ reconfirm กับเราคือบางบ้านเราเจอแบบว่าผู้รับเหมาไม่คุยกับเราเลย งานก็จะค่อนข้างแบบ
อืม
มันก็ ออกทะเลไปเลยถึงแม้ว่าเราจะเขียน
อืมอืมอืม อืม
detail ไปเยอะเท่าไหร่แต่ว่าบ้านเนี้ยคือผู้รับเหมาแบบว่ากับกับ owner เนี่ยค่อนข้างเห็นคุณค่าของแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม
เขาก็จะแบบ reconfirm กับเราในทุกๆเรื่อง
ก็คือ อืมอืม
ซึ่งซึ่งเราก็เราก็
อืม
happy ตรงนั้นอยู่แล้วว่าว่าเราแบบ willing ที่จะดูจนมันสร้างเสร็จจริงๆเพื่อเพื่อเรา
ซึ่งอันซึ่งอันนี้เป็นผู้รับเหมาของของ ทาง
สุรินทร์นะคะทางสุรินทร์
ทางที่สุรินทร์เลยเนาะอืม
ใช่ คือหาให้หมดเลยทั้งทั้ง structure ทั้งทั้งงานภายใน เขาก็ดูแลให้หมดเลย
อันนี้อันนี้ผู้รับเหมาชื่ออะไรครับจริงๆบอกได้นะครับเผื่อ
อาจารย์ something
ส่งให้
<laughs> เป็น
ได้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 
เป็นอาจารย์อยู่ทางสุรินทร์นะคะ
โอเคโอเค
คุยเรียกเรียกชื่อเล่นกัน ชื่อคุณ
อ๋อ
พีทค่ะ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่า firm จริงๆชื่ออะไร
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ไว้ในแคปชั่นตอนที่โพสต์ลงไปแล้วกันเนาะใช่
ก็ owner ก็ค่อนข้างค่อนข้างน่ารัก เขาก็
อืม
ค่อนข้างตามใจเราทุกอย่าง
อืมแล้วมีมีมีแอบเห็นบางคอมเมนต์ที่แบบตอนที่พี่โจโพสต์นะแบบมันมีเรื่องแบบอ่าสินแสฮวงจุ้ยบ้างอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยอันนี้เขาเขาเขามีไอเดียเรื่องเรื่องพวกนี้หรือเปล่าหรือว่า
ไม่สนใจ
ไม่ไม่มีนะไม่ได้สนใจโอเคอืมดูดูก็รู้แหละว่าน่าจะไม่สนใจเพราะว่าถ้าคนที่คิดเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้ทำอืมอืม
เป็นงานที่ไม่เคยพูดคำนี้ขึ้นมาเลย
เออเจ๋งดีอืมแล้วมีมีแผนจะเขาจะเข้าอยู่เมื่อไหร่ไหมครับ
เขาก็จริงๆเมื่อเมื่อเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไปสุรินทร์กันนะคะ ก็เอาเฟอร์ไปไปช่วยจัด
อืม
เฟอร์กัน ก็เขากำลังจะย้ายเข้าย้ายเข้าแหละเขา plan บอกว่าเขาจะย้ายเข้าให้ได้ช่วงสงกรานต์
อืม อืมอืมอืม
อ่ะตอนนี้อาจจะอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ว่าอุปกรณ์บางอย่างมันยังติดไม่ครบเลย
ได้ก็จริงๆก็น่าจะประมาณนี้คือคือจริงๆมันมันดูเหมือนคิดง่ายเนาะแต่ว่าผมว่ากว่ามันจะออกมาเป็นแบบเนี้ยมันน่าจะผ่านผ่านวิธีการมาค่อนข้างเยอะแหละแล้วก็เออประมาณนั้นมีมีอะไรจะเสริมไหมฮะ
ก็เสริมอะไรมาน่าจะชอบเสริม
<laughs> ก็จริงงานงานที่เราทำอะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเราก็จะเหมือนกับว่าพยายามที่จะเน้นความสัมพันธ์ระหว่างภายในกับภายนอก หรือว่าเราพยายามจะมองภาพกว้างไปกว่านั้น คือเราพยายามที่จะให้ความสำคัญกับ setting ของเมืองอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งก็ก็รู้สึกว่าการออกแบบบ้านหลังนี้มันมันเป็นการคิดจากคิดจากภายนอกหมายถึงคิดจากบริบท
อืม
จริงๆแล้วรู้สึกว่ามันบ้านหลังมันแก้ปัญหาได้ทั้งตัวมันเองแล้วก็สิ่งที่อยู่รอบตัวมัน
อืม
ไม่ได้แค่ว่าเอ่อจบด้วยคือมีที่เท่านี้ได้เราคิดอยู่แค่แค่ตัว
อืม
มี
อืม
แต่แต่อันนี้มันเป็นเหมือน เหมือนสถาปัตยกรรมที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมอะ
อืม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 
ว่ามันมันอยู่โดยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่ผิดกฎหมายสักข้อเลยนะระยะ setback อะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
แล้วมันก็ สร้างขึ้นมาก็คือข้างบ้านก็ไม่ได้อึดอัดการที่มีมีบ้านสามชั้นอยู่ข้างบ้านคนอื่นเนี่ยไม่ได้ทำลาย
อืม
แบบ มุมมองหรือไม่ได้ทำลายแบบบรรยากาศของบ้านเดิมของเขาอะไรเงี้ยแต่เขากลับมีทั้งสองฝั่งมีที่โล่งให้ดูมีต้นไม้ให้ดูทั้งคู่
อืม อืม
ครับแล้วก็ในตัวของมันเองก็ตัวบ้านเขาก็ ก็มีลมที่ดีมีมีมีการแบบ รับลมมีการบังแดดในตัวของมันเองนะครับ
อืม
ก็
โอเค
ก็รู้สึกว่าเราจริงๆเราอยากจะต่อยอดไอเดียนี้ไป ไปอีกในอนาคตอันนี้เหมือนเป็นตัวเป็นจุดเริ่มต้น
อืมอืมอืม ได้นี่นี่มีไหมครับ
<laughs>
<laughs> โอเค
ให้คิดแป๊บหนึ่ง
ไม่มีอ่ะจริงๆนิวก็ happy กับบ้านหลังนี้เพราะรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ได้ทำทำ อะไรใหม่ๆมาก ได้ลองอะไรใหม่ๆเราเราก็รู้สึกว่าไอไอผลลัพธ์ที่มันออกมาค่อนข้างน่าน่าพอใจ ในเชิงในเชิงเราในเชิงสถาปนิกด้วยแล้วในเชิง
อืม
owner ด้วย
อืม
ก็คือ owner เขาก็ happy ที่ที่จะลองแล้วก็รู้สึกว่าเขาเขา happy ที่เขาได้บ้านที่เขารู้สึกแบบพิเศษ
อืม
อันเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้าง happy กับบ้านหลังนี้
โอเค ครับมันก็น่าจะ ประมาณนี้ก็ คือจริงๆแล้วอาจจะสรุปได้ว่าคือ บางทีเราเราเห็นไซส์เห็นพื้นที่เนี่ยเราอาจจะคิดไปแล้วว่าเออมันวางอาคารได้แค่นี้แหละแต่ว่าจริงๆบ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างที่ ที่ดีมากว่าแบบเออมันมันมีทางเลือกอื่นๆอีกนะที่ ที่คุณจะไม่ต้องวางอาคารแบบเดิมหรือแบบ setting แบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยที่ สละเวลา มาคุยกันวันนี้นะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวมีถ้ามีหลังต่อไปอีกเดี๋ยวผมขอรบกวนเวลาอีกเหมือนเดิม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณมากนะครับทั้งคู่พี่โจกับนิ้มครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ